สวัสดีจ้า ย่าหมูนพามาชม เนี่ยไม่ใช่ไอหอคอยรอรักเด้อ มันเป็นที่ยิงสัตว์ป่าเขา เนี่ยเขาทำ ทำไว้ สำหรับยิงหมูป่าเก้งกวาง เขาก็จะยิงช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา เนี่ยเขาทำไว้ หน้านั้นก็ ใบไม้ก็จะปิดคลุมนี่เขาก็ทำบันไดขึ้น แน่นหนาดีนะเนี่ย เนี่ย บันไดขึ้น ชืบ ชืบ โอ้ ทำดีมาก